หกโมงครึ่งเมื่อเช้านี้ไมค์พิรัชต์ปลงผมเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม เตรียมเข้าพิธีอุปสมบทในช่วงเก้าโมงเช้านะฮะมี แฟนๆแล้วก็มีเพื่อนๆและนี่ซ้อหมีของเรา
นี่
นี่นี่ซ้อ
เนี่ย WOODY World
ซ้อมหมีนี่
หมีกับแม็กซ์
ไป
จัดเต็ม
เจอ
เว
ด้วย
ซ้อหมีที่ไหนจะเจอออมที่นั่น
ล
ครับ
นะครับ
เออ
ผม
เช้าวันนี้ไมค์เนี่ยกำลังจะบวชที่วัดไตรมิตรคุณผู้ชมมีดาราไปร่วมงานกันเยอะมากเมื่อกี้เราเห็นออมใช่ไหมมีซาร่าและแม็กซ์เวลล์ก็ไปด้วย
เออ ใช
โอ้โห่
ค่ะ
นะฮะ
เป็นภาพที่น่ารักเนาะ
เราเราร่วมอนุโมทนาด้วยนะเพื่อนเราไป
อนุโมทนาบุญนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ทัน
ครับ
อนุโมทนาค่
อนุโมทนาบุญนะครับ
อนุโมทนานะเพื่อนนะ
ะ
ว่าที่พระตอนนี้ตอนนี้เป็น
เนี่ยมี
นาคใช่ไหม
นาค
วิดีโอด้วย
นาคอยู่เป็นนาคอยู่
นาคเพราะ
นาค
ห่ม
ว่าเพราะว่า
นาค
ขาวอยู่
โกนผมแล้ว
ปลงผมแล้วนะฮะ
ใช่ปลงผมแล้ว
ฉายาฉายาอะไร
ฉายาก็คือนิธิวังโส
อืม
นะแปลว่าผู้อยู่ในวงแห่งผู้อยู่ในวงแห่งคน
ครับ
ผู้มีขุมทรัพย์คือปัญญา นะเดี๋ยวต้องไปถามไมค์เพิ่มเติมอีกนิดนึงว่ามันหมายความว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอกับพระตอนประมาณเก้าโมงเช้าหลังจากรายการสดเราออกอากาศเสร็จแล้ว
อืม ฝากอนุโมทนาบุญด้วยนะคะพี่วูดดี้
ค่ะ สา
ฝากมาเลยแจ็คจะฝากอะไรให้กับพระไหมไหมเอ่ย
สาธุ
ฝากอนุโมทนาบุญครับขอให้ตั้งจิต
ครับ อันนี้แม่แม่ไหมเหรอหรือว่าอะไรฮะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นซ้อหมี
อ๋อคุณซ้อหมี
ซ้อหมีคะเราอยากได้รูปอะไรที่เป็นเกี่ยวกับไมค์พิรัชต์ทำไมหน้าซ้อหมีเต็มจอคะ
ซ้อหมีครับผม อิ่มบุญน่ะซ้อหมีหน้าเหมือนอิ่มบุญเนี่ย
อิ่มบุญอิ่มบุญแซว
เออ
เอาจะฝากอะไรให้กับไม้
ซอ
ก็ขอให้ไม้เนี่ยตั้งใจนะครับในการบวชครั้งนี้นะครับจิตต้องนิ่งเลยอย่างที่พี่วู้ดดี้เคยบอกนะครับผมการบวชเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้ว
ครับ เออ ครับ
คุณนี่ก็ขี้เอาใจเหมือนกันเนาะขี้เลียเหมือนกันเนาะ
อืม
ก็เขาดีแล้วเขาเขาบวชก็แสดง
เออ
เออ
ความยินดีเขาด้วยแต่เรายังเราก็อยากบวชนะแต่ขี้กากที่หัวยังไม่หาย
รู้จักเขาหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณคุณ
อาจจะหายก็ได้นะ
รักษาอยู่
เดี๋ยวที่ละอย่างก่อนฟิตหุ่นก่อน
อ่า
พอฟิตหุ่นได้เดี๋ยวต้องตาม
อ่า
step คือบวชต่อ
โอ้แต่อยากเห็นมีพระแบบว่าเป็นซิกแพคไม่
ใช่
เอามาบวชไหมบวชไหม
เคยมีนะ บวชครับผมต้องบวชให้แม่อยู่แล้วครับ
เออ คลิปจบแล้วครับตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะเอ้า
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กดห้าม
เอา
กด
ไม่เอา
ปิด
กด
ไม่เอา
กดกด
เดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
กดค่ะกด
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
งั้นกดกดอ่ะกด